สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย The Dark PicturesLittle Hope Part หกกันค่ะ เรามาอยู่ที่จอห์นนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น กับพวกเขานะ
What the hell was that shit?
ไอ้บ้านั่นมัน อะไรอ่ะ
Was that for real?
นั่น เรื่องจริงเหรอ
Felt pretty damn real to me.
รู้สึกว่ามันจริงจังกับผม
Seriously?
จริงจังยังไงอ่ะ
Didn't the witch trials happen centuries ago?
การทดลองแม่มด ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยเหรอ
Most of them over three hundred years ago.
ส่วนใหญ่เมื่อ สามร้อยปีก่อน
Then how come we just saw one?
Like I say, I have no
แล้วเรา เพิ่งเห็นนี่ทำไมกันน่ะ
good explanation.
อย่างที่บอกอ่ะ ผมอธิบายไม่ได้ ต้องขอบคุณคนที่ติดตามที่
That little girl who had some kind of seizure.
กดไลค์กดแชร์กดซับให้นีน่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
What do you think was going on there?
เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ มีไหวพริบนะ คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ คือแมรี่เป็นแม่มดหรือเปล่า คือไม่แน่ใจอ่ะ
I know that little girl.
ผมรู้จักเด็กสาวคนนั้นน่ะ
She's the one me and Angela saw back in the woods.
เธอเป็นคนที่ผมกับแอนเจล่าเห็นในป่า
Accusations were often malicious, made by someone with a grudge,
มันมีคำให้การเท็จ ที่ ทำร้ายคนไม่ผิดอ่ะ
or by meddling liars,
หรือมา จากการปั้นเรื่องเหมือนเด็กคนนั้นน่ะ
like that little girl who took perverse pleasure in poisoning their own communities.
หรือใช้ความคิดผิดๆในการให้ร้ายกันเองอ่ะ คือแอนดริวได้รับบาดเจ็บที่หัวนะคะ จากอุบัติเหตุนะ อย่าบอกนะว่าจำไม่ได้อะ
How you doing?
คุณเป็นยังไงบ้างอ่ะ
Not sure.
ไม่แน่ใจอ่ะ
The woman we just saw condemned?
ผู้หญิงที่เราเห็นน่ะ เขาถูก ประณามอ่ะ
I saw her back at the intersection.
ผมเห็นเขากลับมาที่สี่แยกอ่ะ อืม
I noticed something else weird.
ผมสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆสามีของเธอ
Her husband? He looked a lot like you, Professor.
เขาดูเหมือนคุณมากอ่ะ Professor
The two people with that little brat looked just like Daniel and Taylor.
สอง คนที่ดูเด็ก น้อยคนนั้นน่ะเหมือนดาเนียลกับไทเลอร์เลยอ่ะ
What the hell does all this mean?
ทั้งหมด นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะ วิใครมาคอด้วย โอ้พระเจ้า
Who's that?
Hey, Professor!
ใครอ่ะ เฮ้อาจารย์
You in there?
คุณอยู่ในนั้นไหม
Come on, let's go.
มาเถอะไปกัน โอ้ my god นี่เป็นไทเลอร์นะ ไม่ใช่ไท เลอร์ปลอมปะ
Hey, Taylor, we're in here!
เฮ้ไทเลอร์เรา อยู่ที่นี่
Can't open the damn doors!
เราเปิดประตูทางนี้ไม่ได้
We can't either!
ทางเราก็เหมือนกัน น่ะ
They must be locked.
มันถูกล็อก
Let's all try to force the handle.
เราทุกคนมาช่วยกันน่ะดันพร้อมกัน โอเคนะ
In three,
สามสอง
two, one.
หนึ่ง รีบกดรีบกดกดอึดอึดรอด โอ้ my god
Taylor.
ดีใจที่ได้เจอ
Hey, Professor.
ไทเลอร์ Professor
Find anything that could get us out of here?
เจออะไร ที่ทำให้เราออกจากที่นี่ไหม
Nothing that's gonna help us much.
ไม่มีอะไรช่วยได้ มากนะแต่แต่ผมเจอนี่
But I found this. It's kinda neat.
มันดูแปลก
I don't believe it.
ผมไม่อยากเชื่อ
I saw this exact keychain in my dream.
ผม เคยเห็นมันเป็นพวงกุญแจในจากความฝัน
That's pretty weird.
มันค่อนข้างแปลกอะ
It's more than weird.
ใช่ แต่มันแปลกกว่านั้นที่สำคัญน่ะ
It's significant.
ผมไม่รู้วิธี
I just don't know how.
Are you okay?
โหย แอนเจล่าคุณ โอเคนะ
I know what happened. That other version of me was arrested, charged with witchcraft.
ฉัน รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ อีกคนของฉันถูกจับ
She stood trial
ข้อหาใช้คาถา
and was condemned for witchcraft.
มันไม่แค่ผิดอ่ะ เขายังถูกตัดสิน ด้วย
We need to know what that woman is facing.
เรารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะกำลังเผชิญอะไรอ่ะ
What's going to happen to her next?
มันจะ เกิด
I like the idea,
อะไรขึ้นอีกต่อ ไปอ่ะ
but how would we even begin to find that out?
ผมชอบ ความคิดของคุณนะ แต่เราจะหาเจอได้ยังไงอ่ะ
We've already been down those paths.
เราเคยไปทางนั้นน่ะ
Maybe the answer lies down the one path we haven't taken yet.
แล้วมาเจอ บางที คำตอบอาจจะเป็นไปได้ตามเส้นทาง ตรงที่เรายังไม่เคย ไป
What the hell?
ยังไงได้ล่ะ ตามแผนที่นะคะ ถ้าเจอกันน่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ว่าเราจะต้องตรงไปทางไหน แล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าเราอยู่ตรง
This is fucking crazy.
ไหนด้วยซ้ำอ่ะ
We have no clue what we're getting ourselves into.
นี่มันบ้า มากอ่ะเราไม่รู้เลยอ่ะ ว่าเราจะไปโผล่ตรงไหนอ่ะ อืม
It's already been a hell of a night, but
มันเป็น เรื่องที่นรกของคืนนี้
I'm sure we'll pull through.
The geeky exterior
แต่เราแน่ใจว่าจะออกไปจากที่นี่ได้
is all play. There's a warrior in there.
ความมุ่งมั่นดีอ่ะ แต่เราติดอยู่ที่นี่นะ เฮ้อ เบื่อไทเลอร์มากอ่ะ นางพูดเยอะจริงๆอ่ะ คือแบบนะสถานการณ์แบบนี้ อ่ะ
Who is she?
ไม่เคยให้กำลังใจ ทีมเลย
What the hell does it mean that she's here?
เธอเป็นใครอ่ะ
She can't be real.
มันทำอะไร ให้เธออยู่ที่นี่
She has to be a
เธอไม่ใช่ของ
manifestation.
จริงอ่ะ
You mean the reason she's here is because
เธอต้องเป็นคนที่แสดงออก คุณหมายถึง
you're here?
เหตุผลที่เธอมาที่นี่
You got a better explanation?
เพราะ ว่าเธอเป็นคุณเหรอ
I don't have an explanation.
John says witch trials really happened right here in Little Hope.
คุณมี คำอธิบายมากกว่านี้ ไหมล่ะ ผมไม่มีคำอธิบายหรอก
He's right. I think they did.
จอห์น บอกว่าการทดลอง
Then that woman was on trial hundreds of years before I got here.
แม่มด เกิดขึ้น ที่จริง ในเมืองนี้ ใน Little Hope อ่ะ
So how can I be manifesting her?
Reincarnation?
เขาพูดถูก ผมคิดว่า
Reincarnation?
Why not?
พวกเขาทำอ่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ
You came back here because of her,
ก็ทดลองหลายร้อยปีก่อน
because you once were her.
จนถึงฉันมา ที่นี่
And the rest of us?
แล้วฉันจะเป็นเธอได้ยังไง กัน
We're all reincarnated from these people and we happen to be at the same college on the same bus trip here?
อาจจะกลับชาติมาเกิด กลับชาติมา เกิดเหรอ ทำไมจะไม่ได้ คุณกลับมาที่
Like I said,
นี่
I don't have an explanation.
เพราะคุณเคยเป็นเธอยังไง
I'm just guessing is all.
แล้วพวกเราที่เหลือล่ะ เราทุกคนที่เกิดมาเจอกัน แล้วอยู่ที่มหาลัยเดียวกัน รถบัสเดียวกัน แล้วยังมาอยู่ที่นี่พร้อมกันอีก โอ้โห อย่างที่บอกอ่ะ ผมไม่มีคำอธิบาย ผมแค่รู้สึกเท่านั้นน่ะ นั่นสิ คือเราเห็นหมดทุกคนแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีแอนดริวเลยอ่ะ น่าสนใจซะแล้วสิ เอาเป็น ว่าเราต้องหาคำตอบนะคะ
This fog is getting worse.
หมอกเริ่มเยอะแล้วอ่ะ คือถ้าเป็นจอนตอนนี้บอกเลยว่า จอนปอดคนแรกเลย เท่าที่ดูไหม เอาตรงๆ เจออะไรอ่ะ โหยนักร้อง
Daniel,
เป็นดานิเอลด้วย บัตร คอนเสิร์ต
you need to see this.
ห้าเหรียญห้าสิบนะคะ สิบสอง กุมภาพันธ์เฮ้ดานิเอลมานี่สิ
What is it? You've been keeping your career as a guitar player under wraps?
อะไรเหรอ บังเอิญอีกแล้วคุณกลายเป็นนักมือกีตาร์ในงานคอนเสิร์ต
How is that even possible?
มันบ้าอะไรเนี่ย เป็นไปได้ยังไง รู้สึกว่าแดเนียลไม่เคยเล่นเพลงด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นมือกีตาร์ได้ไงอะ คือยังเหลือแอนดริวนะคะ ประเด็นที่ว่าทำไมถึงมีแฝดแอนเจล่า เอาเงียบเลยไท เลอร์
Maybe the fog was the reason for the diversion.
ตัวบนเงียบนะคะ
We were never meant to make it out of here.
บางทีอะหมอกเป็นสาเหตุทำให้เราติดอยู่ที่นี่อะ พวกเราไม่เคยคิดที่จะออกจากที่นี่ได้เลยหรือเปล่า นั่นน่ะดิ
I can't see for shit.
เฮ้ย เจอสะพานน่ะ แต่มันพังแล้วปะ มันไม่ใช่ อุ๊ย นั่นไง
Jesus!
โอ้พระเจ้า ตกใจหมดเลยเกือบแล้วไม่ล่ะแองเจล่า
Water looks black. I don't want to go anywhere near it.
น้ำข้างล่างอย่างดำอ่ะ ฉันไม่ขอเล่นด้วยนะ เฮ้ย ถ้าล่วงไปก็ตายเลยอะ เอาดีๆ แล้วอะไรอยู่ในน้ำก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โห น่ากลัว ข้ามไปยังไงอ่ะ
Okay. Who's first up?
Huh.
โอเค ใครจะไปก่อน
Professor, you keep telling us you're in charge.
Professor คุณบอกเสมอว่าคุณเป็นคนรับผิดชอบพวกเรา ดังนั้น ขอ ไทเลอร์โยนให้จอนเลยนะคะ ต้องจัดแล้วจอน
Okay.
โอเค
Sure thing.
อย่าปอด ผมไปเองก็ได้
Is it safe to cross?
น่าแปลกจริงๆอ่ะ ข้าม ไปปลอดภัยไหมอ่ะ
Don't stress. The professor and me will make sure you get across, no problem.
ใจเย็นๆ อาจารย์กับผมจะพาคุณไปเอง ไม่มีปัญหา เอาเป็นว่าไม่ขอพูดดีกว่านะคะ เขาบอกว่าพูดมากอ่ะ มันแย่ต่อปากนะ โอเค โดดไปแล้ว ระวังระวัง คือจริงๆเราก็ไม่อยากให้ใครตายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอนหรือใครก็แล้วแต่ คือ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมมาพร้อมกันหมดอย่างนั้นน่ะนั่นไง โอ้โห โอ้พระเจ้า หมอกมาดูดีข้างหลังอ่ะ
Hey!
เฮ้ย โอ้ my god ดูดิ หายอีกแล้วนะคะ แยกอีก แล้วอ่ะ
My God, what do we do?
พระเจ้า เราควรจะทำยังไงดี
We can't stay here.
เราอยู่ที่นี่ไม่ได้อ่ะ เอาเป็นว่าจอนไม่ล่วงนะ ไปค่อยๆค่อยๆ เอาอีกา ชิลเลยนะ อุ้ย โอ้ my god โอ้ย โอ้ย ขอบคุณแอนดริว โอ้โห จับไว้ โอ้ my god
In this year of our Lord, sixteen hundred ninety-two,
ในสวัส ตวรรษสิบหกเก้าสิบ
we are here present to bear witness to a just execution.
สองนี้ เรามาที่นี่เพื่อเป็นพยานในการประหารชีวิต
No!
ไม่
Amy is declared guilty of consorting with the devil
แอมมี่ ผู้มีความผิดฐาน เป็นผู้ร่วมกับปีศาจและจะถูกถ่วงน้ำตายใน
and is to be drowned as a witch and sorceress.
ฐานะแม่มด
Let us pray in silence for her soul.
I've done no wrong.
โจเซฟ และเรา ขออธิษฐานความเงียบเพื่อส่งวิญญาณ
I am no witch.
ของเธอไม่
I do not deserve death.
ฉัน ไม่ผิด ฉันไม่ใช่แม่มด
I beg you.
ฉันไม่อยากตาย กรุณาเถอะ โอ้ my god พระเจ้า จอห์น ช่วยสิ
I don't know how to help you.
ผมไม่รู้จะช่วย คุณยังไง
Tell me what I can do.
อ่ะบอก ผมว่าจะทำยังไงดี
Please, sir. You must help me.
คุณต้องช่วยฉันนะ
You must.
ปีศาจ โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
The devil is in the wind,
ปีศาจมากับสายลม อ่ะ
seeking to help his own.
มันพยายามช่วย
He would release her from the chains.
มันจะปลดเธอออกจากโซ่
Isaac,
ให้ เราปลดภารกิจตอนนี้
let us conclude our business here swiftly. The will of the court must be imposed before it's too late.
ต้องทำตามสาร สั่งก่อนที่จะสายเกินไป
The devil fortifies her.
ปีศาจจะปกป้อง เธอ
You must bind her tightly.
คุณต้องมัดเธอให้แน่น โอ้ my god โอ้ my god จอมช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ
You cannot do this!
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
Isaac,
I am innocent!
fulfill the will of the court.
ผมต้องทำตามคำ
Help me!
สารสั่ง
Send this witch back into the lap of her master, lest he come for us all.
ฉันไม่ผิด ช่วยฉันด้วย
Little Hope is already lost, shrouded in evil.
ส่งแม่มดคนนี้ กลับไปหาเจ้านายของ เธอ ฆ่าเธอ
But not as you claim from witchcraft or outside demons.
ลิตเติ้ลโฮปสูญ สิ้นแล้วความชั่วร้ายนี่
We are poisoned from within.
ไม่ใช่อย่างที่พวกคุณทำหรือคาถาหรือปีศาจอะไรทั้ง
You will not save yourself with riddles.
นั้นแต่มันถูกคุกคามจาก
There is no riddle.
จิตใจคนต่างหาก
The devil takes many forms. You know that better than any.
คุณ จะไม่ช่วยคำปริศนานั่น มันไม่ใช่ปริศนาปีศาจมี
In Little Hope, he has hid himself under a shroud of innocence,
หลายรูปแบบ คุณรู้ดีว่าแบบไหนดีที่สุด
taken the form of a child by accuser.
เมืองลิต เติ้ลโฮปมีเบื้องหลังที่ซ่อนเอาไว้ คุณไม่รู้อะไรเลย คน
While Mary still draws breath, Little Hope remains beyond salvation.
บริสุทธิ์ ผิด คำพูดของเด็กคุณมากล่าวหาฉัน ตราบใด ที่แมรี่ยังหายใจอยู่ลิตเติ้ลโฮป
There lies your evil reference in your very midst.
จะไม่มีวันรอด ความชั่วร้าย คุณรู้
Isaac.
ลีเวนที่อยู่ตรงทางของคุณอ่ะ โอ้ my god จมน้ำตายเปล่า ตายจริงดิ คือ คือแองเจล่าอีกคนยังอยู่นะคะ แองเจล่าสองตายไปแล้วอ่ะ โอ้ my god แฟนเขาช่วยอะไรไม่ได้เลยดูสิ ตัดมาที่ปัจจุบันนะคะ โอ้สองคนเห็นแต่แองเจล่าไม่เห็นนะคะ เพราะว่าไม่ได้จับมือกันนะ โอ้ยระวังแองเจล่าระวัง
What did you see?
พวกคุณเห็นอะไรอ่ะ
Tell me.
บอกหน่อย
I don't know how to tell you what I just saw.
ผมไม่รู้จะบอกคุณยังไงอ่ะ ว่าเพิ่งเห็นอ่ะ จะบอกดีไหมอ่ะ พูดถึงถ้าบอกไปแล้วนางก็ไม่เชื่อป่ะ เพราะนางเคยบอกนางไม่สนใจแบบเนี้ย
I need a moment.
ผมหมายถึงขอเวลาหน่อย เอาเป็นว่าเราเข้าใจยากนะ เมื่อ อุ๊ย อะไรอยู่ในน้ำเมื่อกี้ พวกเธอไม่มีใครมองเห็น เลยเหรอ
All right, I'll go first.
เอาล่ะ ผมจะไปก่อน โอเค
Okay, you two, get on down here.
โอเค คุณสองคนลงมาได้แล้ว ค่อยๆลงนะ เราจะไปไหนกันต่ออะ แองเจล่าระวังด้วย ที่แน่ๆนะ ดาเนียลกับ เอ่อ เอ่อ ไทเลอร์นี่หายอีกแล้วนะคะ ไปต่อกันดีกว่า เฮ้ย น้ำ เฮ้ย อะไรอ่ะ
What the hell is that?
นั่นมันอะไรกันน่ะ เฮ้ยหนีดิ <gasps> มันโผล่ขึ้นมา โอ้ my god
What is that thing?
Get away from it!
สิ่งนั้นคืออะไรอ่ะ ไปพ้น
Run!
ออกไปจากที่นี่กันวิ่งเร็ว
Get the hell out of there!
เฮ้ยสองคนนั่น
Look out!
เฮ้ย my god
Shit!
โอ้บ้าจริง
Leave me behind!
อย่าทิ้งฉันไว้
Hey!
เฮ้ยขอมือช่วยผมก่อน
Give me a hand here!
แย่ แล้ว
Hold on, hold on!
จับไว้ แล้วเราจะ ช่วยใครอ่ะทำไมต้องเลือกอ่ะ
I'm coming back for you, John! Hold on!
ผมจะกลับมาหาคุณจอน โอเคนะ คะ
Reach up and grab my hand!
นี่นะขอเลือกแอนเจล่านะ แฝดคนที่ตายไปแล้วเมื่อกี้ นี่ไง
Jump up and grab onto me!
ขึ้นมาแล้วจับมือผม กระโดดขึ้นมาแล้วคว้ามือตัวผม โอ้ my god เร็วแอนเจล่า เร็ว
Okay, I trust you.
โอเค ฉันเชื่อใจเธอ โอเค เร็ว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  โอ้ my god ปีนแล้วกด เร็วเร็วเฮ้ยมันตามมา โอ้ my god ช่วยลากไปโอ้ my god โอ้ my god จะตายให้ได้ เฮ้ย มันดูดีมันยังมาอยู่เลย หนีดิ รออะไรอ่ะ น่ากลัว โอ้โห สุดยอด แบบเราต้อง save แอนเจล่าไว้นะคะ โอ้ยตัดมาที่ลุงเนาะ ลุงพูดอะไร ฮู้
Phew, that was really quite close for Angela.
เกือบแย่สำหรับแอนเจล่า
She was almost lost to a fate worse than death.
เธอเกือบจะเสียกับชะตากรรมที่ เลวร้ายยิ่งกว่าความตายอ่ะ
Not that there's anything
ไม่ใช่ว่าจะไม่มี ความผิดปกติจากความตาย
particularly wrong with death. Well done.
ดีมาก
Not a soul lost so far.
ไม่มีวิญญาณที่ ขาดหาย
Things could have been quite different.
สิ่งต่างๆอาจจะแตกต่างกัน
As the stakes seem to have been elevated,
การเดิม พัน ด้วยมันต้องมี
that gun might prove to be a lifesaver,
ปืนในกระบอกอาจช่วยชีวิตได้คุณไม่คิดเหรอ
don't you think? Or the precise opposite?
เออใช่แอนดริวมีปืนน่ะ หรือตรง กันข้าม
Andrew's keeping it quiet. Good move. Look after number one,
แอนดริวเก็บ มันไว้
right?
การทำตัวดีอาจจะเป็นที่หนึ่งจริงไหม
The boys have some interesting theories.
เด็กผู้ชายคนนี้มีไอเดียที่น่าสนใจ
Could they, as Andrew has suggested, be the reincarnated souls of their historical counterparts?
อย่างที่แอนดริวบอก พวกเขาเป็นวิญญาณกับชาติมาเกิด ประวัติศาสตร์ของพวกเขา เอง
Or maybe you're choosing to believe Daniel's theory,
หรือคุณอาจจะ เลือกเชื่อคำพูดของดาเนีย ล
that they're already dead.
ว่าพวกเขาได้ตายไปแล้ว
My dream was lengthened after life.
ความฝันของ ผมที่ยาวนาน
Oh, then began the tempest to my soul.
ขึ้นแล้วการ ตายและเริ่มเกิดจากความวุ่นวายในวิญญาณ
I passed, methought, the melancholy flood with that sour ferryman,
ผมจะได้ผ่านความเศร้ากับคนข้ามฟาก
which poets write of, unto the kingdom of perpetual night.
บุรุษคน นั้น ผู้ที่ร้อง บทกวีกรถึงอาณาจักรของราตรีกาลชั่วนิรันดร์
It's possible, I suppose. Maybe the bus driver can shed some light.
เป็นไปได้ผมคิดนะ คนขับรถ บัสอาจจะรู้อะไร
This must be very confusing for you right now.
ตอนนี้คุณคงจะสับสนแน่ๆ
Doppelgangers, witches, ghosts,
มีฝาแฝดแม่มด
death, and demons.
ผีความตายและปีศาจ
What could possibly tie all of these souls together?
อะไรที่ดึงดูดดวงวิญญาณทั้งหมดมาด้วยกัน
I dare say we'll find out.
เราต้องหา คำตอบให้เจอ
Hmm? I have been granted permission to give you a single hint.
ผมได้รับอนุญาต ให้ใบ้ คุณแค่ครั้งเดียว ก็บอกมาดีอะไร อ่ะ
You're going it alone, brave,
คุณจะไปคนเดียว กล้าหาญ
independent,
อิสระ
possibly foolish.
อาจโง่เขลา
We'll learn soon enough.
คุณจะได้เรียนรู้เร็วๆนี้ โอ้โห แล้ว ไงต่ออ่ะ
Go on then.
ไปเลย
As terrifying as it might be,
น่ากลัวเท่าที่เป็น
you should get back to it.
คุณก็จะต้องกลับไป เฮ้อ กลับไปนะคะ เดี๋ยวเราไปอยู่ที่แอนเจล่า ใช่ไหมนี่ไง อย่างเร็วเลย โหวิ่งดิ โหเป็นใครก็แบบใส่เกียร์หมา
Wait!
เฮ้ยรอเดี๋ยว อีกแล้วจอน ไม่วิ่งก่อนก็ช้ากว่าเพื่อนน่ะ เออ
What in the name of holy fuck was that?
นี่ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ ตัวอะไร
I've never seen anything like it.
แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนน่ะ
It was like something from a nightmare.
มันเหมือนกับฝันร้ายอยู่อ่ะ
Did you see the way it looked? The gaping mouth, those dead, soulless eyes?
คุณเห็นพวกมัน ไหม ปากเวอะมัน ดวงตาไร้วิญญาณน่ะ
Whatever it was, it's gone now.
ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร
I was nearly gone.
อ่ะ ตอนนี้เราหายไปแล้ว
If that thing had caught me, it was so close.
ฉันเกือบไปแล้ว
You've had the crap scared out of you.
โดนมันจับอ่ะมันใกล้มาก
We all have.
ผมรู้มันช็อกสำหรับคุณ น่ะเพราะทุกคน
But at least we got the fuck away from it.
ก็เหมือนกันน่ะ แต่เรารอดอ่ะ ที่หนีมันมาได้ ใช่ ดี ที่รอดอ่ะ
We did.
เรารอดขอบคุณพระเจ้าที่ไม่เป็นอะไร
Thank God we're all okay.
Right now, we're safe.
ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว
You are going to tell me right now what happened to my double on that bridge.
คุณกำลังจะบอ กว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นกับแฝดที่สะพานนั่นน่ะ
You saw enough to work out the rest.
ผมก็เห็น ผม เรียนรู้ทุกอย่าง
Making me go through every tiny detail isn't gonna help us any.
มีประสบการณ์มา แต่สิ่งที่เกิด ขึ้นน่ะ
Either of you see what happened to Taylor and Daniel?
มันช่วยผมไม่ได้ เลยอ่ะ
They can't be far behind us.
คุณทั้งสองคนคิดอะไรกับไทเลอร์ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหรือเปล่า คือพวกเขาอยู่หลังเรานะคะ โอ้โห คือจะ เป็นอะไรหรือเปล่าสองคนนั่นเราไม่รู้อ่ะ
Let's just get out of here.
แต่เราต้องออกไปจากที่นี่กัน คือไม่แน่ใจนะว่าพวกนั้นมันตามมาหรือเปล่านะคะ นีน่าต้องขออภัยกับเสียงของนีน่าด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหวัดนะคะ อากาศที่นี่เย็นมาก แล้วก็
Can we keep moving?
คือเหมือนจะหายใจอยู่แค่ข้างเดียวนะคะ
I don't feel safe here.
แล้วก็แบบถึงแบบอัพโหลดคลิปช้าไปนิดนึงนะคะ แต่ก็จะพยายามให้ที่สุดนะ ต้องขออภัยกับเสียงด้วยเนาะ เราก็มาอยู่ที่สุสานที่ไหนสักที่เลยนะ เพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้อะ โอ้โห อะไรอะ คนตายเยอะมาก ถามว่าจะไปทางไหนอ่ะ บอกตรงมันมีทางแยกเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อน นี่ไง ซ้ายก็มี ขวาก็มี
That thing is still coming for me.
It doesn't sound close.
เรามา จากตรงนี้อ่ะไอ้ตัวนั่นมันจะมาหา
We'll be fine if we keep moving.
ฉันอ่ะ
I really hope you're right.
ฟังดูไม่ดีเลย เราต้องไปต่อ ผมหวังว่าคุณจะพูดถูก ใช่ เสียวๆอยู่อ่ะ ถ้ามันมาข้างหลังเราอ่ะ ก็แบบโหน่ากลัวสุดๆเลยอ่ะ รีบๆไปกันเถอะ เออเดี๋ยวเรามาดูอะไร เจออะไรไหมไปกันต่อเลย อันนี้อะไรอ่ะ โหยดูดิ หลุมแบบฝังศพเรียงกันเลยอ่ะ เจมส์นะคะ คนตายนั่นเอง อันนี้อะไรอ่ะ คือเอาตรงๆนะ เราหนีมาจนขนาดนี้อ่ะ เราควรที่จะไปต่อปะ ต้องมานั่งดูอะไรอ่ะ เออ ไม่เข้าใจ เฮ้ย นี่มี มีดอกไม้ด้วย อันนี้ใครอ่ะ
I'm impressed someone cares enough to still drop by this place.
เอ้ย เหมือนจะมีคนที่แบบตายตั้งแต่ยังเด็กนะ เท่าที่ดูแล้วอะ ดูพศดิ เจ็ดสอง ก็ประมาณอยู่ สิบปีป่ะ หนึ่งเก้าเจ็ด
Tragedy to lose someone at that age.
สองก็คือ เรียกว่าอะไรตอนนี้ หนึ่งเก้าเก้าสองป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ หนึ่งหกเก้าสอง ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ ก็ประเภทแบบประมาณสิบกว่าปีแล้วแหละ ก่อนที่แองเจล่าจะมานะ เฮ้ย เจออะไรอ่ะ โอ้โห เป็นภาพดวงจันทร์นะ โอเค มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของแม่มดหรืออะไรสักอย่างนะคะ เราไปต่อกันเลยดีกว่า รีบๆไปกันเถอะ แองเจล่า ดูดิ มีทางแยกด้วย ไม่รู้จะไปทางไหนเลยเนี่ย เฮ้ย หลุม หลุมฝังศพอันนี้ อ๋อ นี่ทางออกฝั่งนี้มันเขียนเอาไว้ด้วยนะคะ ต้องขออภัยนิดนึงเนาะ <laughs> Black Cloud ของนีน่านะ กลางวันก็เรียกว่าอะไรนะ กลางวันคนข้างบ้านตัดหญ้านะ แล้วก็แบบ เอ่อ เขาก่อสร้างใต้สะพานนะ มันก็เลยจะเสียงดังมากนะคะ อาจจะแบบทำให้ต้องมานั่งอัดคลิปตอนกลางคืนนะ โอ้แบบสุดยอดจริงๆ เอาตรงๆนะ คือเหนื่อยอะ เหนื่อยกับคนข้างบ้านมาก เพราะ คือยังไงอะ วันนี้ก็ว่าจะอัดตั้งแต่หัวค่ำนะ ก็ได้ยินเสียงโป๊กปักโป๊กปักโป๊กปัก โอ้โห ไม่ไหวเลย ก็เลยพักไว้ก่อนมาเล่นตอนกลางคืน พอตอนกลางคืนเสร็จ ก็เนี่ยตกเย็นมาแล้วนี่น่าจะเป็นอย่างเงี้ย เสียงมันจะหายหรือแบบเสียงแหบๆหรือแบบมีขี้มูกอะไรอย่างเงี้ย ต้องขออภัยด้วยจริงๆเนาะ เฮ้ย นี่ไงมันตามเรามาจริงๆด้วย ข้างหลังไม่มีใครมองเลย โอ้โห โอ้ my god
Let's stay away from that bridge.
I'm all for putting as much distance between us and that hideous thing as we can.
จอห์นอยู่ให้ห่างจาก สะพานนั่นน่ะ ยิ่งไกล ยิ่งดีกับไอ้พวกน่ากลัวนั่น
Pretty sure Daniel and Taylor would be thinking the same thing.
เท่าที่จะทำได้อะ ผมพนันได้เลยพวกไทเลอร์กับดานิเอลก็คิดอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยใครอ่ะ
Out of sight, quick!
เฮ้ยหลบแล้ว อุ้ยแอบแอบแอบ โอ้ my god เดี๋ยวต้องกดดิ ใจเย็น โอ้ my god กด เฮ้ย ใจเย็น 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 โอเค เสียงอะไรอ่ะ เอา ลุง โอ้โห สุดยอด มันลุงที่บาร์นี่ โอ้ my god สุดยอด
Best to keep out of his way, I reckon.
ดีที่สุดอะ เลิกยุ่งเกี่ยวเขาดีกว่า ห่างเขาไว้อะ
We should talk about what the woman said before they drowned her.
เราควรพูดถึงผู้หญิงคนนั้นน่ะก่อนที่เธอจะจมน้ำตายอะ
The little girl has to be stopped.
Was she warning you or the people who were with her?
เราต้อง หยุดหญิงสาวคนนั้นน่ะ เธอเตือน คุณหรือเปล่า
I'm not sure.
หรือคนที่อยู่กับเธอ ผมไม่ แน่ใจอะ
Come on, let's go.
มาเถอะไปกัน เอาจริงๆ แอนเจล่าไม่เคยเข้าพวกเลยนะคะ เหมือนไม่ค่อยเชื่อเรื่องเนี้ย โอเค เรา เจอบ้านเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะ
I'll go in and take a look around.
ผมจะเข้าไปดูรอบๆอ่ะ โอ้พระเจ้า นี่ไง อย่าบอกนะว่าโผล่มาจากนี้ โอ้โห นี่ไง เรียบร้อย มันตามเรามา โอเค เดี๋ยวนี้นะ ขอจบ part นี้ไปก่อน เจอกัน part หน้านะคะ ต้องขอบคุณคนที่ติดตาม